สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คุณผู้หญิงที่เกิดวันที่ ห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่ตรงกับวันพฤหัสเวลาเช้าของปีระกานั้น จึงเป็นเวลาของไก่ทองที่มีเลขสอง เลขสิบเอ็ด เลขยี่สิบ เป็นเลขนำโชค และมีสีน้ำตาล สีทอง สีขาวเป็นสีถูกโฉลก เมื่อตรงกับเวลาที่ไก่กำลังหาอยู่หากินนั้น คุณจึงมีบุคลิกของคนที่มีความขยันขันแข็ง ไม่อยู่นิ่งเฉย บวกกับความเฉลียวฉลาดที่มองเห็นได้จากเส้นสมองในมือข้างขวา ที่มองเห็นเป็นเส้นที่มีความยาวขนาดกลาง วิ่งตรงมาถึงตำแหน่งของเนินอาทิตย์ และมีช่วงปลายที่แสดงถึงความสามารถเฉพาะตัว ที่สามารถเอาตัวรอดได้ดีอีกด้วย กับเส้นสมองของมือข้างซ้ายที่มองเห็นเป็นเส้นยาวกว่า วิ่งตรงมาที่เนินอังคาร นี่ก็บอกได้ว่าเป็นมือของคนที่มีความมานะอดทน เป็นคนสู้ไม่ถอย หากมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้ามาเป็นรางวัล และสองคุณสมบัติที่ดีนี้เอง ที่ทำให้คุณเหมาะที่จะเป็นคนค้าขาย หรือทำการธุรกิจที่ต้องคิดคำนวณ ที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง และสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี้ก็เรียกว่าถูกต้องและเหมาะสมที่สุดกับบุคลิกของคุณ และหนึ่งในที่มาของความสำเร็จของคุณก็คือ ความกล้าคิดกล้าทำและกล้าตัดสินใจ ที่เนินพฤหัสแสดงออกมาว่า มีความกล้าตัดสินใจกับเครื่องหมายโชคลาภเกิดขึ้น ที่มีรากฐานมาจากความเป็นผู้นำนั่นเอง ทำให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิต และมือทั้งสองข้างก็แสดงออกมาเหมือนกัน คุณสมบัติของผู้หญิงเก่งนับว่าเป็นข้อดีของสุภาพสตรี แต่ข้อด้อยก็คือ ความเก่งของผู้หญิงทำให้คุณเป็นคนที่หาคู่ที่เหมาะสมได้ยากสักหน่อย และอีกหนึ่งคำถามที่คุณถามถึงการเล่นหุ้นว่าจะดีหรือไม่ จะมีโชคลาภกับความร่ำรวยมากน้อยแค่ไหน สิ่งเหล่านี้ในมือมีหลายตำแหน่งที่สามารถบอกได้ถึงความเป็นไปได้ ว่าสิ่งเหล่านี้จะประสบความสำเร็จ เมื่อเส้นชีวิตในมือของคนที่ขยันสร้าง มีทั้งเครื่องหมายของความสำเร็จเกิดขึ้นตลอดทาง บวกกับจุดหมายปลายทางที่มีหลักฐานเกิดขึ้นอยู่ด้วยแล้ว ก็ย่อมหมายความว่าคุณสามารถทำได้ และเส้นชีวิตที่เดินออกนอกเส้นทางนี้ ก็ยังหมายถึงการทำมาหากิน ที่มีการโยกย้ายที่อยู่อาศัย ที่ต้องไปหากินไกลจากบ้านเกิด จึงจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น และมักส่งผลให้เป็นมือที่มีความสามารถครอบครองทรัพย์สินได้หลายที่ หรือมีบ้านได้หลายหลังนั่นเอง และคำถามหนึ่งที่คุณถามมาว่าการซื้ออสังหาในปีนี้จะดีหรือไม่ คำตอบก็คือเมื่ออายุของคุณครบ สี่สิบ ปีเต็มเมื่อไหร่ คุณจะมีทั้งโชคและศัตรูเกิดขึ้นพร้อมๆกัน โชคของคุณก็คือตั้งแต่อายุ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นี่เป็นช่วงเวลาที่สามารถซื้อทรัพย์สินแบบนี้ได้ แต่ถ้าหากอายุเลยมาถึง สี่สิบสอง ไปจนถึง สี่สิบสาม ปี ต้องรอไว้ก่อน แล้วโชคของคุณจะกลับมาดีอีกครั้ง ตอนอายุ สี่สิบสาม ไปถึง สี่สิบสี่ ปีเป็นต้นไป ทั้งหมดนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถซื้อทรัพย์สินเหล่านี้ได้เลย และโชคของคุณยังรวมไปถึงการขยายงาน การเปิดร้านใหม่ ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมเช่นกัน และงานที่เกี่ยวกับเอกสารที่คุณต้องการยื่นขอสิทธิ์ให้มีสิทธิเท่าเทียมกันนั้น ก็รวมอยู่ในเวลานี้ด้วยเช่นกัน ส่วนศัตรูที่เกิดขึ้นนั้น จะมาในรูปแบบของคนที่ไม่หวังดี หรือคนที่อิจฉาในความสำเร็จของเราที่มีมากกว่า คุณจึงจำเป็นจะต้องมีความรอบคอบ จากคนที่อาจให้คำแนะนำหรือชักชวนไปในทางที่ไม่เกิดประโยชน์นั่นเอง ส่วนการเล่นหุ้นของคุณนั้น เส้นสมองที่คิดคำนวณเป็น วิเคราะห์เป็น ย่อมสามารถทำได้อยู่แล้ว แต่มีคำแนะนำอย่างหนึ่งที่คุณไม่ควรมองข้ามก็คือ การเรียนรู้และควรศึกษาในสิ่งใหม่ที่เราสนใจให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะลงมือทำเพื่อลดความเสี่ยงนะครับ ถึงแม้ว่าลายมือจะแสดงว่ามีการวางแผนที่ดีอยู่ด้วยก็ตาม แต่ก็มีความใจดีใจกว้างเกิดขึ้นอยู่ด้วยเช่นกัน มีการรั่วไหลออกได้เช่นกัน แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นหากคุณเตรียมตัวดี มาถึงคำถามที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วน กับการร่วมงานหรือการลงทุนร่วมกับเพื่อนหรือกับคนสนิทนั้น เพื่อนเพศหญิงที่อยู่ในวัยเดียวกันกับคุณ เป็นคนที่มีดวงค้าขายดี มีพื้นฐานของดวงที่ไม่แตกต่างจากคุณนัก เป็นเพื่อนที่คุณสามารถร่วมลงทุนได้ และจะมีความสำเร็จไปด้วยกันอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ถ้าหากเพื่อนคนนี้มีครอบครัวไปแล้ว เป้าหมายของเขาอาจเปลี่ยนไป การร่วมงานกันอาจมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง มาร่วมตัดสินใจด้วย และคุณอาจถูกปฏิเสธในรูปแบบที่ไม่อยากให้เพื่อนเสียใจได้เช่นกัน ถ้าหากเพื่อนไม่สะดวกที่จะร่วมลงทุน ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องฝืนใจกันครับ รักษามิตรภาพที่ดีเอาไว้ดีกว่า ส่วนเพื่อนที่เป็นเพศชายนั้น หากมีการร่วมงานหรือร่วมทุนกัน คุณไม่ควรให้ตำแหน่งของการทำงานเท่าเทียมกัน จึงจะสามารถร่วมงานกันได้ ความหมายก็คือ ตัวเองจะต้องเป็นหัวหน้า เป็นคนที่มีสิทธิ์มากกว่าในการตัดสินใจในการบริหารงาน และปล่อยให้เพื่อนเป็นคนปฏิบัติ ที่มีตำแหน่งน้อยกว่า ก็จะสามารถทำงานไปด้วยกันได้ จนมีความสำเร็จไปด้วยกัน เพราะเขาเองมีดวงของคนที่จะต้องอาสาเจ้านาย จึงจะมีความก้าวหน้า และหากจะสรุปให้เข้าใจถึงความสำเร็จของคุณอีกครั้งก็คือ ลายมือที่มีโชคในการเจรจาค้าขาย เป็นมือที่มีความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองทำ และความสำเร็จก็มีต่อเนื่อง เพราะเส้นชีวิตแสดงถึงหลักฐานในการถือครองที่สามารถถือครองสมบัติเอาไว้ได้ บวกกับสมองที่คิดคำนวณเป็น และการรู้จักลงมือทำ จึงทำให้คุณมีความสำเร็จเกิดขึ้นเร็วกว่าปกติ และจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอีกในช่วงอายุ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ปีที่จะถึงนี้ และสิ่งเดียวที่เป็นคำแนะนำของอาจารย์ก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะมีการวางแผนที่ดีอยู่แล้วก็ตาม ก็ควรอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ เพราะเครื่องหมายที่แสดงว่ามีการรั่วไหลออกก็แสดงให้เห็นอยู่เช่นกัน และสุดท้ายเป็นคำถามที่คุณไม่ได้ถามมา แต่อาจารย์เห็นว่าสิ่งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับดวงชะตาของคุณ เพราะมือที่มีความสามารถกับวงแหวนแห่งดาวศุกร์แค่ครึ่งวงที่ปรากฏขึ้นนั้น เป็นมือที่ไม่อ่อนข้อให้เพศตรงกันข้าม แต่ดวงของคุณนั้นเป็นดวงที่เมื่อไรคุณได้คู่ที่ดี คุณจะมีทั้งความสุขและความเจริญมากขึ้นไปอีก และหากวันใดที่คุณคิดจะมีคู่ นอกจากจะพิจารณาจากความรู้ของตัวเองแล้ว อาจารย์ได้เรียบเรียงปีเกิดของเพศตรงกันข้ามเอาไว้ในตอนท้ายนะครับ และถ้าหากคุณมีคำถามเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เสมอนะครับ และสุดท้ายนี้ นอกจากกำลังใจที่มีให้กันแล้ว หากมีพรอันใดที่ประเสริฐสุด พวกเราทีมงานทุกคนก็จะขอให้พรอันประเสริฐนั้น จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญ จะคิดหรือหวังในสิ่งใด ก็ขอให้สมหวังดั่งตั้งใจด้วยเถิด ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม